นี่น่ะเหรอ ทางไปร้านห่วงฉวนของเจ้าน่ะ ก่อนอื่นเราต้องจับปีศาจน้ำพุสีเหลืองก่อนเพื่อเผามัน พลังงานสีดำของมันจะพาเราไปที่ลานห่วงฉวนได้ แบบนี้ แล้วก็จับมันเอาไว้ พลึบ ณ ร้านห่วงฉวน มีผู้เข้ามาใหม่อีก2คนอยู่ขอบเขตตำนาน จงแสดงตัวของพวกเจ้า แล้วถ้าเกิดไม่มีคุณสมบัติให้รีบออกไปซะ นั่นคือตาห้ามังกรอันชอบธรรม ดูเหมือนว่าพ่อหนุ่ม2คนจะเป็นคนอยู่ในห้องชั้น7 สายตาของเขาช่างดีจริงๆ เขาได้ขโมยของที่เราชอบไปเยอะเลย หนอย เป็นเจ้า2คนที่มีการบ่มเพาะขอบเขตตำนาน กล้าตำหนิข้าในงานประมูลอย่างนั้นเหรอ เอาละเจ้า2คนนั่งลงได้ เอาสมบัติที่เจ้าต้องการแลกออกมาซะ นี่คือไข่มุกไร้ขอบเขต เจ้ามีอะไรจะมาแลกอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่รู้ว่าของของข้าจะดึงดูดสายตาของท่านไหม โส ข้ามีน้ำหกอาณาจักร3หยด ท่านสนใจไหม ไข่มุกไร้ขอบเขตนี่มันมีประโยชน์กับข้ามาก ข้าต้องการแลกมัน ถ้าเกิดเจ้าต้องการก็เอาของ4ชิ้นที่ประมูลไปแลกสิ มันไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าอยู่แล้ว ผู้อาวุโส ข้าอยากจะเอาดอกกลับชาติมาเกิดแลกกับไข่มุกไร้ขอบเขตของท่านจะได้ไหม ของแค่นี้มันยังไม่พอหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะขอเพิ่มด้วยม้วนคัมภีร์โบราณนี่ด้วย ด้วยความสามารถของผู้อาวุโส ท่านคงจะรู้ว่าคัมภีร์โบราณนี่มีค่ามาก ดี งั้นข้าจะแลกกับเจ้า เยี่ยมไปเลยด้วยไข่มุกและขอบเขตนี้จะช่วยให้ข้าได้เข้าใกล้กับเทพเจ้าแห่งโจรสลัดอีกก้าวแล้ว บ้าเอ๋ย อย่าให้ข้ารู้นะว่าเจ้าเป็นใครไม่อย่างนั้นเจ้าไม่รอดแน่ นี่คือรูปปั้นไร้หน้าที่ข้าบังเอิญไปเจอในภูมิภาคกึ่งเทพ ข้าสังเกตได้ว่าข้างในมีพลังบางอย่างอาจจะเกี่ยวกับการสืบทอดใครสนใจมั่ง ของสิ่งนี้มันอยู่กับเขาจริงๆด้วย สิ่งนี้มันคือ รูปปั้นนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์9อักษรเมื่อหมื่นปีก่อน เขาคงจะไม่รู้ประโยชน์ของของสิ่งนี้ ไม่อย่างนั้นเขาคงจะไม่เอาออกมาแลกแบบนี้ ข้าก็เห็นด้วย รูปปั้นไร้หน้านี่มันเกี่ยวกับการสืบทอดของท่านกงอย่างหรือเปล่านะ ผู้อาวุโส ข้าจะขอแลกด้วยดอกแจสเปอร์ และคู่มือโบราณกับรูปปั้นไร้หน้าของท่าน ท่านว่ายังไง เนื่องจากของสิ่งนี้มันเกี่ยวกับสัญลักษณ์9อักษร มันจะต้องเกี่ยวกับท่านกงอย่างด้วยแน่นอน ข้าจะเอาโสมโลหิตหมื่นปีแลกกับรูปปั้นไร้หน้าของเจ้าได้ไหม เฮ้ เจ้าคิดจะมาขวางข้าอย่างนั้นเหรอ ขวางอะไร ถ้าเกิดเจ้าอยากจะได้มันจริงๆ เจ้าก็แค่เพิ่มของไปสิ หน่อย ข้าจะขอเพิ่มเม็ดยาอมตะของหญิงและหยาง เม็ดยาอมตะสายฟ้า3เม็ด กับตาหยกโบราณ ท่านผู้อาวุโสจะสนใจไหม งั้นข้าจะขอเพิ่มรากไม้น้ำแข็งกับไข่มุก5พระองค์ ฮ่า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  หนุ่มน้อย เจ้าเอาของที่ได้จากการประมูลมาแลกกับมันช่างโง่จริงๆ แต่ไม่เป็นอะไร ข้าจะรับเอาไว้เอง เอาละทุกคนตอนนี้สมบัติของข้าก็หมดแล้ว ข้าขอตัวก่อนนะ หน่อย รอให้จบเรื่องนี้ก่อนเถอะ แล้วข้าจะตามหาเจ้าสองคนให้ได้เลย ถึงตอนนั้นข้าจะให้เจ้าได้ชดใช้ ปลึง ฮ่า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 ฉินหนานเจ้าเห็นไหม หน้าของเจ้าหัวหวูหลงมันกดจนเบี้ยวไปหมดแล้ว ฮ่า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  ตอนนี้ธุระของเราก็เสร็จแล้ว เจ้าจะไปไหนต่อเหรอ ข้าได้รับคำสั่งจากผู้นำจักรพรรดิมังกร ข้าจะต้องกลับไปที่เผ่าจักรพรรดิมังกรก่อน เอาละข้าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องแล้ว งั้นข้าจะไปก่อน โอเค เจ้าระวังตัวด้วยล่ะ ห้องโถงใหญ่ของเผ่าจักรพรรดิมังกร ท่านผู้นำข้ามาแล้ว โอ้ ในที่สุดเจ้าก็มา จ้านเฟิง ฮั่วตี่เฉิน ซองดง ทั้งสามคนที่อยู่ข้างๆเจ้าเขาเป็นศิษย์แท้จริง เขาอยู่ในการดูแลของข้า ข้าจะขอฝากเขาด้วย ท่านผู้นำ ท่านคิดจะให้ฉินหนานไปกับพวกเราด้วยอย่างนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว พวกเจ้าทุกคนคงจะรู้ว่าฉินหนานเป็นคนที่มีพรสวรรค์ เจ้าก็ควรจะช่วยเหลือรุ่นน้องด้วยนะ ฉินหนานอีก3วันพวกเจ้า5คนตามผู้อาวุโสฮาวาไปที่ทวีปกึ่งเทพ ณ มหาสมุทรไร้ขอบเขต แต่ละนิกายนำคนไปได้เพียงแค่5คนเท่านั้น อย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ครับท่านผู้นำ ฉินหนานตามข้ามานี่ ดูเหมือนท่านผู้นำจะรักเขามากน่าดูเลยนะ ฉินหนานมีพรสวรรค์พิเศษ เราต้องดูแลเขาอย่างดี เจ้าคิดว่ายังไง ข้าพูดถูกไหม ท่านพูดถูกแล้ว ฉินหนานการเดินทางครั้งนี้ ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยพวกเขาในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อได้นะ ผู้อาวุโส ข้าบอกตามตรง ถ้าเกิดพวกเขาคิดร้ายกับข้า ข้าจะไม่เมตตากับพวกเขา แต่ถ้าเกิดพวกเขาเป็นมิตรกับข้า ข้าจะช่วยพวกเขาเท่าที่จะช่วยได้ โอเค เอาละ ฉินหนาน นี่คือของของเจ้า นี่คือ เจ้าให้สัญญาว่าจะช่วยข้า แล้วข้าจะไม่ตอบแทนเจ้าได้ยังไงกัน ขอบคุณท่านมากที่ใจดีกับข้า